โอ้โหเน่ง
ครับ
ใส่ถุงมือนี่จะไปลอกท่อไหนน้อง
ลอกท่อที่ไหนอะใส่กุ้งกุ้งกุ้งถุงมือ
ใส่ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือมาโกยปุ๋ย
อ๋อเตรียมพร้อมไว้เลย
นี่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยรู้ว่าตื่นเช้ามาวันนี้จะได้มาโกยปุ๋ยอยากจะโกยจะใจจะขาด
อ๋อนะมันเป็นอาชีพของเราทำไว้น้องดีดีดี
เออ ถูกต้องพี่เออพี่
ฮะ
แล้ววันนี้พี่เปิดร้านอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดคำว่าร้านต้องพูดคำว่าร้าน
ร้าน
เออ
อ๋อลานวัด
ป้าหรือเปล่าเน่งไม่ใช่ร้านแบบนั้นหมายถึงว่าร้านที่คนมาดูบอลเยอะๆเขาเรียกร้านอะไรร้านอะไร
อ้าว
เฮ้ยหนูรู้พี่แดงร้านแคมป์
ร้านอะไร เออโอ้ยนี่ร้านแคมป์พอสี่ทุ่มก็นอนกันเป็นหมาตายแล้วมันเงียบมากไม่ใช่ร้านแบบนั้นเอาแบบว่าร้านที่คนเยอะๆแล้วก็เสียงดังๆอ่ะ
ติดเล่นกันไปหมดลานที่เสียงดังๆมีอยู่ลานเดียวพี่
เออ ร้านอะไรหนู
ลานบินลานบิน
ใช่ตัดผมไม่เกรียนนะแล้วมาให้เพื่อนตบเสียงดัง
แล้วไม่ตอบน้องเมย์อ่ะ
อันนี้ตบง่ายกว่า
โอ้ย
ไม่ใช่น้องไม่ใช่ร้านมันเขาเรียกลานเบียร์
อ๋อ
ลานเบียร์ เออพูดไปพูดมาเรื่องมุกพวกเราก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวพูดถึงเรื่องวัยอยู่เหรอคะถ้าเรื่องวัยหนูขอแนะนำปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เขียวนานโตไวใบตั้งมีแมกนีเซียมสูตรที่คิดมาอย่างดีจนได้ปุ๋ยสูตรพอดีเลยนะคะ
จริงหรือเปล่าน้องมันจะโตไวอะไรขนาดนั้นน้อง
โตไวแน่นอนค่ะเพราะในถุงประกอบด้วยปุ๋ยยูเรียช่วยให้ต้นข้าวโตไวแอมโมเนียมซัลเฟตช่วยให้ต้นข้าวเขียวนานและมีแมกนีเซียมซัลเฟตช่วยให้ต้นข้าวสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีอีกด้วยนะคะ
โอ้โห ดีขนาดนี้มันจะใช้ยากไหมนะ
ไม่ยากเลยค่ะระยะแตกกอก็ใช้สูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ หว่านได้เลยส่วนระยะตั้งท้องถึงรับรวงใช้สูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ ผสมกับสูตร สิบห้า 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 ทับทิมหรือจะใช้กับข้าวโพดอ้อยหรือมันสำปะหลังก็ได้นะคะใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้สบายๆเลยค่ะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ปุ๋ยตรามงกุฎหรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามแอดมินปุ๋ยตรามงกุฎได้เลยนะคะ
นี่ถ้าโตไวใบตั้งขนาดนี้จัดมาให้พี่เลยนะสิบตันนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปฝากลูกค้าที่ร้านพี่
จัดไปเลยค่ะแต่ระวังเพจปุ๋ยปลอมมิจฉาชีพมาหลอกขายปุ๋ยราคาถูกอย่าหลงเชื่อนะคะปุ๋ยตรามงกุฎเราไม่มีขายผ่านทางออนไลน์แน่นอนค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเมื่อซื้อปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ และ สิบห้า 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 ทับทิมทุก สิบ กระสอบรับทันทีเสื้อแขนยาวตรามงกุฎสุดทุกฤดูหนึ่งตัวของแถมมีจำนวนจำกัดจัดไปใส่กันได้ทุกฤดูเลยค่ะ
อ่าดีมากน้องจัดไว้พี่เลยสิบตันนี่แล้วเดี๋ยวช่วยดูแลลูกค้าพี่ด้วยเพราะวันนี้โอ้เขามาเชียร์บอลกันเต็มที่เลยมีหลายทีมเลยวันนี้เนาะ
ได้เลยค่ะ
อยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆ
ขอบคุณนะคะ
โอเค อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หลุยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีเอาโอ้โห
ดีพี่สวัสดี
แหมวันนี้มากันเป็นคู่ๆใช่นะ
เออ
อ่า
ดูเองเออสวัสดีบอส
โอ้ยสวัสดีสวัสดีแล้วเฮ้ยแจ๊คเขามากันเป็นคู่ๆคู่ๆมาเองมาคนเดียววะ
โอ้โหนี่จะชมอยู่เนี่ยพวกพี่สุดยอด เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
เลิกกับเมียเก่าไปได้เด็กใหม่กันทุกคนเลยอ่ะ
แหมหนู
ผมตั้งแต่เมียตกผาตายนี่ผมก็ใช้ชีวิตโสดมาตลอดเลย
ไปทำอะไรหน้าผาวะ
เตะก้อนหินก้อนเดียวเลยแม่งไปเลยอ่ะ
คือจริงๆอ่ะคืออยากคู่กับพลอย
อ่า
เนี่ยพี่สลับได้ไหมสลับได้ไหมไอพี่ได้หมดแต่เดี๋ยวลูกจบหนูต้องโวยแค่นั้นเอง เอาจะไม่เลย ตั้งแต่ข้างนอกแล้วตั้งแต่ข้างนอกตอนเดินเข้ามา
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแล้วกันโอเค
เองเดินคนเดียวดีแล้วจะได้มีพื้นที่แกว่งแขนเนี่ยข้างขวาพี่จะเสียไปข้างแล้วแกว่งอยู่ข้างเดียว
ขิงขิง
เนี่ยดูดิ
ไรเอาเอาเลยพี่หนุ่ยเอาเลยนานๆพี่ได้เล่นแนวนี้สักที
เอางี้เดี๋ยวไหนๆก็พาแฟนใหม่กันมาแล้ว นี่ไอเวนแขนน้องจะหัก แนะนำกันเลยดีกว่า
น้องชื่ออะไรครับ
หนูใบเฟิร์นนะคะชื่อคล้องกับพี่นุ้ยเลยค่ะใบเฟิร์นกับใบหนาดค่ะ
ใบหนาดไปไล่ผีหนู
เป็นคนตลกอารมณ์ดีก็เป็นคนอย่างนี้ไงเดี๋ยวรักให้ตายเดี๋ยวรักให้ตาย
โอ้ยน่ารักเชียวเออแล้วหนูชื่ออะไรจ๊ะ
นี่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 
มะนาวค่ะหรือว่าเรียกสั้นๆว่านาวก็ได้นะคะแต่ถ้าจะให้คล้องจองกับพี่ตั๊กเนี่ยนาวกับพี่นาบค่ะ
เด็กหงปากดีทุกคน รักนะเจ้าเป็ดน้อย
แล้วเราเราเราชื่ออะไรลูก
หนูชื่อพลอยค่ะคู่หนูก็คล้องเหมือนกันนะคะ
คล้องยังไงจ๊ะ
พลอยกับพลวนค่ะ
พลวนอะไรคะเนี่ย
พรวนดินนะสิคะพี่เห็นพี่ถ่ายลง
เฮ้ย เอ็นดูน้องสะใภ้
คือ ตั้งแต่ข้างนอก โหพี่เรามารายการแล้วป่ะแล้วไม่ได้ถามใครนะ คือหนูใส่เสื้อดำมาใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูใส่เสื้อดำมา
เหมือนมึงเตรียมการมาเสร็จสับ เหมือนมึงสังเกตมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะอ่ะมึงไม่ได้พูดเลย
พูดอะไรกันเนี่ย
พรวนดินสิคะพี่เห็นพี่ถ่ายคลิปลง TikTok มีแต่ต้นไม้เลย
ทำบ้านสวนทำบ้านสวนอยู่
ขนาดดินพี่ยังพรวนเลยคืนนี้หนูทั้งพรวนทั้งเลยค่ะ
ไหมคะ
ไม่ค่ะ แล้วไปอยู่เป็นโสดทำไมวะไม่หาอย่างพวกพี่สักคนวะไอ้แจ๊ค
พี่ไม่ได้หรอกเนี่ยมีแฟนมีแต่ภาระใช้ชีวิตคนเดียวไงก็สบายใจพี่เดินไปไหนก็สะดวกอยากไปไหนก็ไปไม่ต้องมาขออนุญาตใครด้วย
พี่แจ๊คค่ะหนูอยากได้เสื้อ เจ เอส บี เค สักตัวหนึ่งได้ไหม
เอากี่กระสอบเอากี่กระสอบ
โอ้โหไอ้เหี้ยให้เป็นกระสอบ
เดี๋ยวนี่มึงไปเหมาโรงเกลือมาป่ะเนี่ย เอากี่ตัว
หนาวจังเลยเนี่ย
เป็นอะไรเหรอคะพี่ตาอากาศก็ร้อนนะคะ
หนาวสิจ๊ะเพราะว่าทีมของเราเนี่ย แบบว่ามันอยู่แบบเหนือชั้นอะหัวตารางอะอืมมันอยู่สูงอะมะนาวขอกอดทีหนึ่ง
หายากแล้วผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงหน่อยเองอะ
เอาแล้วกูเตี้ยแล้วกูไปดักหัวไง มึงอำเรื่องอื่นได้เออเฮ้ยเรื่องแบบพี่ไปเที่ยวเออแต่อำเรื่องเตี้ยไม่เอา หัวหน้าผู้หญิงไม่เอาเออกูเจอไม่เอา
เขาให้หนูบอกว่าทำไมพี่ขาสั้นจัง
ขาสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเตะปากได้แล้วกัน
เฮ้ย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 ผู้หญิง
แล้วทำไมพี่แจ๊ดหุ่นดีจังเลยอะ
อะไรจ๊ะ
ทำไมหุ่นดีจังเลยอะ
ออกกำลังกาย
โอ้โหหงเดี๋ยวนี้แบบทีมมันดีว่ะเฮ้ยหัวตารางอ่ะหนาวอ่ะ
น้องอย่าไปอยู่ใกล้คนพวก หัวร้อนดีกว่า
ทำไมอะคะพี่บอล
อ้าวหัวร้อนไงโดนยิงทดเวลาบาดเจ็บเป็นไงหัวร้อนเลยไหม
อุ้ยนาทีบาปอุ้ยนาทีบาป
แฟนมึงนี่ปากดีนะเนี่ย ปากเปิดสั่นเลยแบบนาทีบาป
เชลซีว่างั้นพี่เช็คดูแล้วนะประวัติศาสตร์ทีมน้องก็ไม่เท่าไหร่อย่าเพิ่งไปโม้ใส่ใครดีกว่า นะพี่บอกให้นะแมนยูเนี่ยยี่สิบสมัยแล้วน้องไปเช็คดูได้เลย
สมัยแรกเป็นยังไงคะพี่นุ้ยว่าไป
สมัยแรกมีแต่ถ้วยไม่มีแชมป์
สมัยที่สอง
มีแชมป์ไม่มีถ้วย
แล้วสมัยที่สามล่ะ
ไม่มีถ้วยไม่มีแชมป์มีแต่หนูนี่แหละ เอางี้ดีกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างบอกเข้าไปทีมแมนยู
นี่แชมป์โลก
แชมป์โลกค่ะ
แต่เพิ่งชนะแชมป์โลกมา
อ๋อแล้วหลังจากนั้นนะคะ
แพ้แพ้แพ้
เหมือนจะดี เหมือนจะดี
แล้วอันนั้นลิเวอร์พูล
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าต้องให้หนูสอนไหมคะว่าชนะแชมป์โลกทำยังไง
อุ้ยอันนี้อันนี้แชมป์ลีกใช่ไหมคะ
แชมป์ลีกค่ะ
อย่างนั้นแชมป์โลกขออนุญาตตกแชมป์ลีกนะคะ
อุ้ย
แชมป์เลีย แชมป์ลีกพูดผิดพูดผิดพูดผิดดี
หนูไม่ต้องออกตัวแทนพี่ขนาดนี้ก็ได้น้องเดี๋ยวจะหาว่าเราขิงใส่เขาอะ
เราไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงค่ะแบบนี่แชมป์ดาวอังคารไหมถ้าไม่ใช่แชมป์ดาวอื่นขอไม่อยู่ใกล้นะคะพอดีเป็นแชมป์โลก
พูดเลยค่ะ
ก็ได้แค่แชมป์โลก
เดินออกไปเลยค่ะ
ก็ได้ได้แค่แชมป์โลกแล้วทำไมไม่เอาบ้างล่ะคะนี่เป็นตั้งนานเป็นตั้งสี่ปี
ไม่ได้คือลิเวอร์พูลเนี่ยเขากลัวนักเตะแบบว่าอ่อนล้าเขาไม่เอาไปแข่งด้วยถ้าลิเวอร์พูลไปแข่งด้วยนี่ไม่ได้ขึ้น
อิจฉามีทั้งเวียดมีทั้งโวยเลยอ่ะทำไมทีมเราไม่มีบ้างนะ
ไม่มีหรอก
ที่จับบอลลั่นๆกับที่พูดเก่งๆใช่ไหมหนูกรรมการจับทางได้
พูดอย่างนี้ก็มีเรื่องดีทั้งนั้น
ทำไมอ่ะเฮ้ยแล้วหลังจากชนะมาก็ไม่เห็น
ยังไง
เฮ้ย ที่กูยืนอยู่ตลาดปากคลองหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจบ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 เอางี้ดีกว่าถ้าจะขิงกันเยอะขนาดนี้แมนยูบอกไปเลยดีกว่าว่าสามตัวหน้าใครเด็ดๆบอกเข้าไปดิ
สภาพ นี่ไง
ใครเด็ดตกไป
เพิ่งยิงโอเค เมสันมาเอามาจากเชลซีเพิ่งยิงเหมือนกัน
ไม่ชอบเมสันเมาไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ลิเวอร์พูลพี่ลิเวอร์พูลพี่ต้องไม่ชอบทั้งที
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ้าวแล้วโกแมนยูใคร
ไอ้น้อง ให้โกแมนยูบอกเข้าไป
ลัมเมนค่ะลัมเมนโหดีมากสั่งการเกมรับได้ถึงจะอายุน้อยแต่กล้าสั่งรุ่นพี่หมด
ใช่
เอางี้พี่อยากรู้ว่ากองหลังใครตัวเดียว
โอ้โห นาทีทองสุกแก้ว ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเด็ดๆแต่สามตัวหน้ามาดิ
เด็ดๆเลยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โคดี้กักโป
เออแล้ว ตอนนี้ใครใคร
อเล็กซานเดอร์อิซัก อิซัก
แพงสุดเลยป่ะเนี่ย
แพงสุด
ทำไมเราดูพาวกับกองหน้าเขา
หนูเชลซีทีเด็ดเลย
พลอยสุรีค่ะพลอยสุรีค่ะ
เฮ้ยคนละอย่างกันค่ะแหมแหมยืนยิ้มอย่างเดียวเลยแหม
กูไม่รู้เรื่องบอล
ไม่รู้เรื่องบอลแต่มึงรู้เรื่องเขาสมมติหนูเป็นโค้ชเชลซีสมมติอย่างพี่แจ๊คเป็นนักนักฟุตบอลอย่างเงี้ยหนูอยากให้อยู่ตำแหน่งไหน
อยากให้อยู่โกค่ะ
พ่ออยากให้อยู่โก
เดี๋ยวหนูจะยิงประตูเองเดี๋ยวหนูจะยิงประตูเอง
นี่เด็กดีใจ
ไอ้สัตว์แต่เมียกูมีตีนเลย
นี่เขาดูฟุตบอลมานานมากเลยนะ
แล้วพลอยนี่คือเชลซีมาตั้งแต่
ไม่ถามคนอื่นไม่เริ่มคนอื่นเลยเหรอ เออไม่เริ่มจากคนอื่นนะ
ผมชอบไล่กลางไปลิน แล้วเชลซีมาแต่ตั้งแต่สองพันสิบสองเลยป่ะ
สองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่แล้วทุกครั้งนี่ที่เชียร์เชลซีเนี่ยพี่หอมสะดือสักทีได้ไหมพี่หอมสะดือสักทีได้ไหม
พี่แจ๊ดนี่แฟนผม
มึงนี่เก่งนะ
พูดให้มันตลกโปกฮา
สรุปเลยก็คือมะนาวก็
ลิเวอร์พูลค่ะ
ฟอย
เชลซีค่ะ
ฟอยเชลซีแล้วก็ใบเฟิร์นก็แมนยู
เนี่ยคนอื่นเขาก็ชัดเจนหมดแล้วพี่หลุยอะไรเชียร์ตะกร้อพม่าอะไร
กูเจ้าของร้านไอ้เว้ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ